สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการส่องพระแท้สำหรับวันนี้ผมก็มีพระขุนแผนใบพุทรากุวัดราชบูรณะพิมพ์ใหญ่เนื้อชินเงินจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาให้เพื่อนๆได้รับชมและพิจารณากันนะครับว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไร นะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะ เล่นหาพระเนื้อชินนะครับ เราอาจจะต้อง ศึกษาในเรื่องของพิมพ์ทรงของในแต่ละกุแต่ละจังหวัด ให้รู้ในเบื้องต้นก่อน นะครับอย่างเช่นองค์ที่เอามาให้ได้รับชมเนี่ยจะเป็นขุนแผนใบพุทรากุวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บริเวณ ตรงนี้ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของกรุนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจดจำพิมพ์ทรง ลักษณะขององค์พระไว้นะครับว่านี่เป็นพระใบขุนแผนใบพุทรา กุวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่วนที่เห็นนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังขององค์พระนะครับ การพิจารณาพระกรุนี้เราจะพิจารณา พิมพ์ทรงนะครับคาบไขคาบประหลอด นะครับด้านหลังจะเห็นว่าเป็นลักษณะของ เหมือนเนื้อไม้นะฮะที่ มีการกดพิมพ์นะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคาบไขคาบกรุเนี่ย ปรากฏปกคลุมอยู่โดยทั่วไปขององค์พระโดยเฉพาะบริเวณช่วงด้านล่างช่วงฐานเนี่ยจะเห็นเป็นคราบขาวๆเนี่ยตรงนี้คือเป็นคราบไขนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็ยังเราจะเห็นประหลอด นะฮะเราเห็นคราบประหลอดขาวๆใสๆเนี่ย ติดอยู่บริเวณด้านหลังองค์พระนะครับ แล้วก็ การ กดพิมพ์นะฮะก็อาจจะเป็นใช้ไม้นะฮะในการกดพิมพ์ทางด้านหลังก็เลยมีลักษณะคล้ายๆกับ ลวดลายของเสี้ยนไม้นะครับอันนี้ซูมให้เห็นบริเวณใบหน้าขององค์พระนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีไขคราบไขขาว ไขของเนื้อพระเนี่ย ไขคราบกุเนี่ยนะฮะปกคลุมอยู่นะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะเห็นว่ามีคราบประหลอดนะครับมีคราบประหลอด ขาวๆเนี่ยปกคลุมอยู่นะครับองค์นี้ถือว่าสวยงามนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับองค์นี้ เราก็จะเห็นร่องรอย ของลักษณะของเนื้อไม้นะฮะในการกดพิมพ์ เนี่ยนะครับตรงนี้จุดที่มันนูนขึ้นมานี่ไม่ใช่หักนะครับแต่อาจจะเกิดจาก วัสดุตอนที่กดพิมพ์อาจจะมี ร่องหรือ เขาเรียกว่าไงนะ มีร่องอยู่ในไม้ที่ใช้กดพิมพ์เนี่ยมันเนื้อมันก็เลยปูดขึ้นมาเนี่ยนะครับพอจะเห็นภาพกันนะครับ เนี่ยนะฮะก็ให้เพื่อนๆได้เห็นลักษณะของไข ของเนื้อชินนะครับ เนื้อชินเงินจริงๆก็คือสร้างมาจาก ตะกั่วบวกดีบุกนะฮะ เป็นเนื้อตะกั่วผสมกับเนื้อดีบุกนะครับผม ในตัวนี้จะเห็นคราบไขชัดเจนนะครับบริเวณ หัวเข่าทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับให้เพื่อนๆได้ จดจำลักษณะของคราบไขกันนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณหน้าอกบริเวณซอกแขนนะครับ พิมพ์พระนี่มีความสวยงามมากนะครับอ่อนช้อยนะฮะ ดูถ้าเจอพระกรุเนื้อชินเงิน อยุธยาเนี่ยแล้วมีลักษณะของเนื้ออย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระดูง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็จดจำพิมพ์บริเวณ ใบโพนะครับใบโพ ก็เอาภาพนิ่งมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับด้านหลังนี่ก็จะเห็นร่องรอยของเนื้อไม้ชัดเจนนะครับทางด้านหลังแล้วก็มีคราบประหลอด ชัดเจนนะครับผม เพื่อนๆก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆดู ไปนะครับผมก็จะซูมอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังแล้วก็ช่วงด้านล่างขององค์พระนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูหลายๆมุมกันนะครับ ตรงนี้ก็มีคราบประหลอดปกคลุม อยู่ทั่วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางด้านล่างด้านหลังด้านล่างขององค์พระนะครับ มี ร่องรอย ของ วัสดุที่ใช้กดก็น่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไม้นะครับในลักษณะนี้ ให้ได้ดูบริเวณใบโพธิ์กันอีกครั้งนะครับ นี่ให้ดูเต็มองค์นะครับให้ดูกันเต็มองค์อีกครั้งครับมันเป็นด้านหน้าขององค์พระนะครับ พุทธศิลป์พุทธลักษณะนี่อ่อนช้อยงดงามมากนะครับพระกุนี้ ก็อันนี้ด้านหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ